สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้ก็มีสูตร ลับๆมาจากวงในนะครับผม เลขลับเฉพาะวงในนะครับ ก็มาดูเลยครับผม จับชุดให้สามตัวมีหนึ่งสองเจ็ด สองสองเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด เจ็ด หก ห้านะครับผม เก้าศูนย์ สองตัวมีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เจ็ดเก้าหนึ่งสามนะครับผม เลขลับเฉพาะวงในนะครับผม ที่สังเกตดูก็เข้ามาตลอดนะ คลิปนี้ก็คลิปสุดท้ายของเดือนนะครับผม ของวันที่สิบหก มิถุนา สองห้าหกหกนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเศรษฐีคนใหม่ก็จะเกิดขึ้นแล้วนะครับผม ก็ให้เป็น เอฟ ซี ของช่องไพทูรย์พารวยเด้อเป็น ถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่ง ครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ก็ส่งตรงมาจากกรุงเทพนะครับผม ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเอาไปพิจารณาดูก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งลงทุนนะครับผม ผมได้มาใหม่นะ ดูไปก่อนงวดนี้ งวดหน้าค่อยจัดนะ ก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องเลยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องหลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสน คิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจทุกประการนะครับผม ก็สวัสดีครับ